สวัสดีครับ ผม ไอ แอม หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูการส่งมอบรถกันนะครับ คันแรกของโชว์รูมขอนแก่นเลยนะครับ Great Wall เอ่อเป็น Haval H six รุ่น Pro ครับ ตอนนี้เป็นสีน้ำเงิน Swarovski Blue นะครับ คันแรกเลยนะครับของ Great Wall Motor ขอนแก่น ตอนนี้ขึ้นรถสไลด์แล้วครับ พร้อมนำส่งลูกค้ารายแรกของโชว์รูมขอนแก่น จริงๆแล้วครับ ลูกค้าท่านอื่นที่กำลังรออยู่ทางเรากำลังรีบดำเนินการนะครับ ว่าเร่งด่วนที่สุดแล้วว่าต้องรถต้องได้ภายในสิ้นเดือนนี้ เดือนหน้าทางเรากำลังรีบเร่งดำเนินการให้นะครับ ลูกค้าทุกท่านครับ นี่เป็นโฉมหน้าของ Haval H six Pro คันแรกของขอนแก่นครับผมเอ่อเราจะไปส่งที่ไหนนะน้องเนม
ไปส่งที่หมู่บ้านเคหะขอนแก่นค่ะ
อันนี้เป็นคันแรกจริงๆนะครับ
เป็นคันแรกของโชว์รูมเราเลยค่ะ สี Swarovski Blue รุ่น Pro นะคะ
เราจะขับตามรถสไลด์ไปแล้วนะครับ เป็นการส่งมอบรถให้ลูกค้าถึงที่บ้านเลยนะครับ เดี๋ยวตามเรามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขับก็ได้
ไปกันเลยค่ะ
โอเค อันนี้ลูกค้ามาจากงาน test drive นะครับ เป็นลูกค้ากลุ่มแรก ๆ ของจังหวัดขอนแก่นเลยครับผม ซึ่งลูกค้ามา test drive วันแรกแล้วก็ได้รถคันแรกเลยครับ เป็นวันเกิดของลูกค้าด้วยครับวันนี้ ลูกค้าเป็นสิทธิ์ Ultra Deal นะครับวันนี้ แล้วก็ได้สุดสิทธิพิเศษก็คือดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์เอ้ยไม่ใช่ดาวศูนย์ดาวยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ผ่อนสี่ปีครับผม ตอนนี้เรามีบริการส่งรถให้ลูกค้าทั่วประเทศนะครับ พร้อมน้ำมันเต็มถัง ก็วันนี้เราเตรียมช่อดอกไม้นะครับ สวยงามมากๆ แล้วก็มีกระเช้า แล้วก็มีพวงมาลัยให้ด้วย เป็นพวงมาลัยดอกมะลิอย่างดีเลยนี่รู้สึกยังไงบ้างครับ I am ทั้งสองท่าน
โอ้ผมรู้สึก
ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยครับ
เออเต้นมาก
ส่งรถคันแรกเลยครับของโชว์รูม
รถของเราอ่าสีอะไรนะครับ ที่กำลังจะไปส่งลูกค้า
สี Swarovski Blue สีน้ำเงินค่ะ
Swarovski Blue สีน้ำเงิน รุ่นไหนรุ่น Pro ใช่ไหมครับ
รุ่นโปรค่ะ
รุ่น Pro ราคา
หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทค่ะ
อือหือ option option ประมาณเบื้องต้นคร่าวๆ ลูกค้าได้อะไรบ้าง
ค่ะ ลูกค้าจะได้รับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งหนึ่งปีนะคะ แล้วก็ฟรีในเรื่องของอ่าบริการค่าบำรุงรักษาค่ะ อย่างเช่นค่าแรงค่าอะไหล่นะคะ ตรงนี้นะคะ ลูกค้าถ้าเป็นสิทธิ์ Ultra Deal นะคะ ลูกค้าจะรวมถึงอะไหล่สิ้นเปลืองด้วย หนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลเมตรกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วลูกค้าเนี่ยค่ะ ตอนนี้เป็นระบบ door to door ส่งมอบรถทั่วประเทศกันเลยทีเดียว แล้วก็น้ำมันเต็มถังด้วยค่ะ
อ่า แสดงว่ารถที่กำลังเอาไปส่งลูกค้าคือน้ำมันแน่น ๆ เลยใช่ไหมครับ
น้ำมันแน่นๆกันเลยค่ะ วิ่งได้แบบหลายร้อยโลกันเลยทีเดียวค่ะ
อืม น้ำมันถังหนึ่งเรากี่ลิตรน้องเนม
หกสิบเอ็ด ลิตรค่ะ คุณพี่ปืน
โอ้โห หกสิบเอ็ดลิตรตอนนี้ก็กี่บาทอะประมาณเท่าไหร่
โอ้ยพันแปดเลยไหมคะตอนนี้
พันแปดเลยเนาะ
ค่ะ
เรียกได้ว่าคุ้มค่าสุดๆเลย
แน่นๆกันเลยทีเดียว
เราเติมน้ำมันอะไรให้ลูกค้าครับ
เบนซิน เก้าห้า
เบนซินเก้าห้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พรีเมียมสุดๆเลย
พรีเมียมสุดๆไปเลย เก้าห้าตอนนี้ราคาแรงมาก
อืม <laughs> ราคาแรงเราก็ไม่หวั่นครับเรา
ๆใช่ค่ะ
ให้ลูกค้าแบบเต็มๆเลย
เต็มที่เลยค่ะ สมนาคุณเต็มที่กันเลยทีเดียว
อ่า
โอเค
โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะไปรีวิวรถที่บ้านลูกค้ากันนะครับ เดี๋ยวรอไปดูกัน
ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านเคหะขอนแก่นค่ะ ตอนนี้ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะ และตอนนี้รอรถสไลด์มาถึงบ้านลูกค้าค่ะ อีกสักครู่หนึ่งค่ะ
รถใกล้ถึงยังครับเนี่ย น่าเหมือนจะถึงเวลาแล้วนะครับ รถใกล้ถึงยังครับ
<laughs> จะได้เลิกส่งมอบกันแล้วนะคะ <laughs> เป็นไงบ้างคะพี่หนึ่งตื่นเต้นไหม
อ๋อ ตื่นเต้นมากเลยครับ
ทำตัวไม่ถูกกันเลยทีเดียวค่ะ
ทำตัวไม่ถูกเลยว่าต้องพูดกับลูกค้ายังไงต้องพูดกับกล้องยังไงนี่ตื่นเต้นไปหมดแล้วนะเนี่ย
<laughs> ต้องทำตัวยังไง ตัวเย็นหมดแล้วค่ะพี่หนึ่ง
นี่อากาศก็ร้อนนะนี่พี่ว่า
เห็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนหลาย ๆ คนแบบสงสัยว่าเฮ้ยถ้าส่งมอบแล้วเรื่องแอปโทรศัพท์เรื่องใช้งานโทรศัพท์อะไรเกี่ยวกับอะไรอย่างงี้พวกนี้ยังไง
ค่ะในเรื่องของแอปพลิเคชันบนมือถือที่เชื่อมกับตัวรถนะคะ ทางนี้จะมีเอกสารที่ให้ลูกค้าเซ็นยินยอมค่ะ เพื่อเปิดใช้ ไอ ดี ที่เชื่อมกับตัวรถโดยหนึ่ง ไอ ดี ก็คือได้หนึ่งคนค่ะกับตัวรถลูกค้าเซ็นยินยอมเอกสารแล้วนะคะ ก็จะข้อมูลจะส่งไปที่สำนักงานใหญ่ค่ะ แล้วก็จะมี เอส เอ็ม เอส เข้าเบอร์มือถือที่ลูกค้าลงไว้ในแอป GWM ค่ะ ลูกค้าก็จะได้อาการ activate การเปิดใช้งานแอปพลิเคชันเพื่อเชื่อมกับตัวรถค่ะ
ครับ ผมว่าน้องเขาอธิบายไปได้เข้าใจมากแล้วครับแล้วตอนนี้แดดก็ร้อนมากด้วย ผมว่ารถสไลด์นี่น่าจะใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วตอนนี้ใกล้
เรา ใกล้ใกล้อะไรคะ
ใกล้ตายแล้วครับตอนนี้ใกล้ตายแล้วครับ
นี่พี่ไม่เป็นสีทนได้หรอคะ
อืมพี่ไม่ได้ทาสีใครจะไปสีทนเท่าสีรถเรา
แม่
นี่ขนาดไม่ได้เคลือบเงาเคลือบแก้วเนี่ย
ยังเงาขนาดนี้ใช่ไหมคะ
อืมยังสวยขนาดนี้
ต้องรอชมค่ะ
ต้องรอชมรถตัวจริงเลยนะครับตอนนี้รถได้มาถึงที่บ้านของลูกค้าแล้วนะครับดูโฉมหน้ารถกันได้เลยครับ โอ้โหสีแสบตามากมันสวยมากเลยครับ สวยจริงๆโอ้เข้ากับผมมากเลยผมอยากเป็นเจ้าของอ่ะผมต้องทำยังไงบ้างเนี่ย
โหลดแอปมาเลยครับ
โหลดแอปเลยเหรอครับโหลดแอปแล้วสั่งซื้อได้เลยปะเนี่ยโอ้โหแต่ได้ข่าวมาว่าลูกค้าเยอะมากเลยครับอะไร รอรอมีตังก่อนแล้วกัน คันนี้นะครับคันนี้จะได้ให้ความสปอร์ตมากเลยนะครับเพราะว่ากระจังหน้ารถอ่ะจะเป็นสีดำตัดด้วยโครเมียมแต่ว่าตอนนี้ต้องรอรถสไลด์ลงมาก่อนครับ
คุณหนึ่งครับ
ครับผม
ถ้าถามว่าเรามาส่งรถถึงบ้านลูกค้าอย่างนี้เราคิดรถค่ารถสไลด์ไหม
โอ้โห เราบริการฟรีทุกระดับประทับใจอยู่แล้วครับฟรีนะครับทั่วประเทศเลยครับการส่งรถแบบนี้ของเราทั่วประเทศครับแม่ ได้ยินเสียงไม่ต้องตกใจนะครับรถกำลังจะลงถึงพื้นครับผม เดี๋ยวผมอยากพาไปดูข้างหน้ามากเลยครับว่ามันให้ความสปอร์ตมากเลยอยากให้เห็นข้างหน้ามากเลยครับโอ้โหกระจังหน้าสีดำกระจังหน้าสีดำตัดด้วยโครเมียมโอ้โหแม็กขอบสิบแปด สองสี two-tone ทำไมมันสวยขนาดนี้ครับ
สำหรับรถของเรามีค่าสีไหมครับคุณหนึ่ง
โอ้โหไม่มีค่าสีเลยครับทุกสีราคาเท่ากันจัดส่งฟรีค่าสีเท่ากันหมดทุกสีนะครับตอนนี้ ถือว่าเป็นโปรที่ดีมากเลยนะครับโอ้โหตอนนี้เรามีสองโปรครับ Ultra Deal ก็คือได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ Premier Deal นะครับเราก็จะได้ดอกเบี้ยต่ำสุดที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลา สี่สิบแปด เดือนนะครับตอนนี้สองโปรนี้เราแต่ว่าถ้าลูกค้าเข้ามาตอนนี้ก็จะได้ในโปรที่ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นเองนะครับระยะเวลา สี่ ปีอยากให้ลูกค้ารีบมานะครับโปรมีแค่ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับผม
ที่ตกลงซื้อเนี่ยนะไม่เคยรู้ราคาและก็ไม่เคยเห็นรถแต่เราได้ตกลงซื้อเพราะความเชื่อมั่นและมั่นใจความเป็นเกตวอลมอเตอร์
อืม
โอ้โหพูดขนาดนี้ผม
โอ้ย
เอา
ขอบคุณมากเลยนะ
ต้องขอบคุณกราบ
แค่แค่
ครับขอบคุณ
งามๆหน่อยค่ะพ่อ
แค่ชื่อแค่ชื่อแปลเป็นไทยเนาะ
ค่ะ
กำแพงยักษ์กำแพงเมืองจีนนี่มันเป็นอะไรที่มันมั่นคงแน่นอนถาวรอยู่ได้มาเป็นพันปีเพราะฉะนั้นแล้วรถที่ผลิตออกมามันต้องเป็นรถดีมีคุณภาพเนี่ย
อ่าถูกต้องแล้ว อืม
ก็เลยมั่นใจจองและมัดจำโดยที่ไม่
ไม่ไม่ทราบ
เห็นตัวรถเลย
ไม่ได้ไม่
ราคารถเลย
ไม่ทราบเลย
ไม่ ไม่ทราบแม้กระทั่งราคาและก็เห็นตัวรถ
ถ้าผมขอถามอีกนิดหน่อยนะครับคุณพ่อทำไมคุณพ่อเลือกถึงเลือกสีนี้ครับเพราะอะไรครับ
สีนี้
มีความชอบส่วนตัวไหมครับ
ก็ก็ก็มีส่วนอันนั้นอันนั้นมีส่วนเนาะแต่ที่สำคัญยิ่งก็คืออะไรป่ะเป็นรถที่เขาใช้โฆษณาประชาสัมพันธ์
ค่ะ
อ๋
อ
อ่า
อเป็นร่
า
จุด
ถโปรตัวโปรโมทมาเลย
อ่าที่ตัว
อ่าตัว
ว่างั้น
โปรโมทอยู่
โปรโมท
โอเคครับ
ที่กรุงเทพเลย
เพราะเพราะฉะนั้นแล้วสีนี้มันต้องดีเด่นดังนะเขาถึงได้เลือกสีนี้เอาไปเป็นตัวประชาสัมพันธ์รถในความเชื่อนะ
น้องเนม น้องเนมก็เห็นว่าแบบสีนี้แบบโดดเด่นมากๆเลยใคร่เห็นก็แบบอุ้ยรถอะไรเนี่ยแบบทำไมสวยจังเลย
ใช ใช่ ใช่แต่แต่ทางทางแฟนเนาะทางทางทางแม่เขาเขาบอกว่ามันเป็นสีนำเงินไม่ใช่น้ำเงิน
จ้ะ นะนำเงินนำโชคคุณแม่แจ้งว่าเนี่ยถามว่าจะตั้งชื่อรถว่าอะไรคุณแม่ถามว่าแจ้งว่าเป็นน้องนำเงินน้องนำโชคนะคะนำเงินเข้าบ้าน
อ่า แล้วอีกอย่างหนึ่งคืออะไรป่ะ
ค่ะ
ไอไอรถตัวโปรตัวอะไรนะตัวท็อปดีกว่า
เอาอัลตร้า
อ่าตุ้มอัน
อ่า
อัลตร้า
ตรา
ตัวตัวตัวท็อปก็ตัวธรรมดาเนี่ยภายในมันแบบว่ามันแทบจะไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลย
อ๋อ option ต่าง
แต่ แต่เพียงแต่ไอ option เกี่ยวกับเรื่องการถอยการจอดเขาเรียกซันรูฟแค่นั้นเนี่ย
ๆจ้ะ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าจะเป็นยี่ห้ออื่นถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ยมันจะมีปัญหาเลยจะต้องมีเบาะเนี่ยถ้าตัวท็อปเป็นเบาะหนังถ้าเป็น
อ๋อ
ตัวธรรมดาเป็นเบาะผ้าอะไรเงี้ยอันนี้ภายในมันอย่างเดียวกันก็ถือว่าโอเคจบ
ภายในเหมือนกันหมดเลยทุกอย่าง
ใช่
แล้วเราก็จะแบบมีกล้องรอบคันชัดมากๆอีกต่างหาก
ใช่
อันนี้เหมือนต้องรอคุณพ่อขับลงเองเลยหรือเปล่าครับเนี่ยที่จอดรอ
ถูกต้อง
คุณพ่อต้องเจิมรถ
แบบเนี้ย
ได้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 
แล้วแหละ
แล้วรอขับลงเองเลยไหมครับเพราะว่าเหมือนจะปลดล็อกทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะครับ
อ่
ครับ
เดี๋ยวคุณพ่อเดี๋ยวผมไปนำกุญแจมาให้เลยนะ
า
ครับครับขอบคุณ
ครับ ได้
ค่
ครับ
ครับ
ะ
พิธีต่อไปนะครับเป็นพิธีมอบของสัมมนาคุณหน่อยนิดหน่อยนะครับจากทางโชว์รูมเกตวอลขอนแก่นนะครับ
ส่งมอบรถ
PIJITPHET ขอนแก่น
เอาตรงไหนเอามันมันถึงจะลงตัวมันถึงจะดูดี
ตื่นเต้นแทน
อ่า
เฮ้ยได้ข่าวมาว่าวันนี้เป็นวันเกิดด้วยใช่หรือเปล่าครับโอ้โหได้รถฉลองวันเกิด
เรามาร้องเพลง Happy Birthday ดีกว่า
เออ เดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จเราต้องมีการ happy birthday กันหน่อยแล้วคุณพ่อครับผมมีคำถามเล็กน้อยครับจากทางบ้านเลยนะครับ จากทางบ้านเลยครับ
ไลฟ์สดเลยค่ะคอมเมนต์
บริการเราเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้สุดยอดเยี่ยมมากเลยขนาดบอกนะว่าเป็นคันแรกมาทำพิธีกันครั้งแรกเนี่ยทำได้ดีขนาดนี้ลงตัวขนาดนี้ถือว่า
อืมขอบคุณมากๆเลยค่ะ
สุดยอดแล้วเยี่ยมแล้วอืม
อืมอืม
เชื่อว่าครั้งต่อๆไปครั้งต่อๆไปยิ่งจะทำได้ดีกว่านี้อีกเยอะนะ
คุณพ่อพูดขนาดนี้
คันแรกเนี่ยนะคันแรกยังทำได้ดีขนาดนี้คัน
คันต่อไป
คันแรกคันแรกและครั้งแรกยังทำได้ดีและทำได้สุดยอดขนาดนี้ประทับใจขนาดนี้ก็ถืว่าใช้ได้แล้ว
อ่า
ครับผมโอ้โหพ่อพูดขนาดนี้
เนาะพ่อพูดใครนะพี่หนึ่ง
น้ำตาจะไหลอ่ะไม่รู้น้ำตาหรือเหงื่อก่อนดี
อุ้ย
คิดไม่ออกแต่ว่าขอบคุณมากนะครับ
ยอดสุดยอดโอเค
ขอบคุณมากครับสุขสันต์วันเกิดด้วยนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
Happy Birthday นะคะ
ครับ
ครับขอบ
คุณพ่อมีความสุข
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มากๆยั่งยืนยั่งยืนร่ำรวยร่ำรวยเงินทองค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ
ก็พร้อมกับรถนำโชคนำเงินคันนี้เลย
ครับ สมสมพรปากครับสมพรปาก
นึกว่าพ่อจะให้เอากลับ
เออ
ค่ะอย่าลืมนะคะ ถ้าเลือกอ่าเกตวอลนะคะ อย่าลืมเลือกเกตวอลขอนแก่น PIJITPHET ของเรานะคะ
สุดยอดสุดยอดเยี่ยมมากเลยพอใจประทับใจนะกับขอบคุณทีมงานทุกคนเลยของPIJITPHETโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องไม้เนาะแกแกให้ความใส่ใจสนใจนะติดตาม ให้ตลอด
ค่ะ